สวัสดีครับวันนี้พบกับ ช่องโจ้รุ่งเรือง Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขึ้นหน้าจอมาก็เห็นพระเครื่องเลยนะครับ อยากจะบอกผู้ชมว่าจริงๆ ผมเนี่ยก็ มีความชอบส่วนตัวอยู่แล้วในเรื่องของพระเครื่องนะก็มีการเก็บสะสมบ้างแต่ถามว่าได้แสวงหาอะไรไหมก็ไม่ได้แสวงหานะก็คือมีคนให้มาหรือเราได้ไปร่วมงานต่างๆก็เก็บสะสมไว้ หลายสิบปีนะครับหลายสิบปีก็มีพระเครื่องพอสมควรนะครับ ฉะนั้น วันนี้นะฮะเลยอยากมาแบ่งกันชมนะครับแบ่งกันชม ว่ามีอะไรบ้างนะฮะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็น EP แรกของพระเครื่องนะครับจริงๆเดี๋ยวถ้า มี EP ถัดไปก็จะแบ่งรุ่นอื่นๆให้ดูบ้างนะครับถือว่าแบ่งกันชม วันนี้จึงอยากนำเสนอพระ วัดสามปลื้ม นะฮะวัดสามปลื้มซึ่ง ถ้าใครเล่นพระเครื่องอยู่ก็คงจะรู้นะฮะว่าวัดสามปลื้มเนี่ยท่านเจ้ามาเนี่ยพระท่านเจ้ามานะครับค่อนข้าง มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ในวงการพระก็มีหลายๆรุ่นที่เขาเล่นกันนะครับก็คือมีการเช่าบูชากันต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ แต่วันนี้จะนำเสนอเฉพาะตัวที่ เรามีอยู่ เดี๋ยวให้ดูเลยฮะเนี่ยฮะองค์แรก นะครับ ชัดๆกันไปเลยเนี่ยฮะ สวยนะฮะเนื้อสวยมาก องค์สวยนะครับเดี๋ยวให้เห็นชัดๆนะครับเนี่ย ให้กล้องโฟกัสชัดๆไปเลยเนี่ยฮะ อันนี้เป็นพระท่านเจ้ามา วัดสามปลื้มนะฮะหรือที่เรารู้กันในปัจจุบันเลยก็คือวัดจักรวรรดิราชาวาสนะฮะเป็นพระอารามหลวงนะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ล้มลุก นะครับเนื้อที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเนื้อนวโลหะ นะครับ เป็นรุ่นสมโภชพระอารามหลวง200ปีนะฮะสร้างเมื่อปี 2545 นะครับสวยนะฮะด้านล่างก็จะเหมือนมีต่อโค้ดด้วยนะครับ องค์สวย นะครับเนี่ย ให้เห็นกันชัดๆเลย ถ้าใครสนใจในรายละเอียดก็ลองไปหาประวัติดูนะฮะว่าพระท่านเจ้ามาเนี่ย มีประวัติความเป็นมายังไงนะฮะถึงเรียกว่าพระท่านเจ้ามานะครับ ถ้าตามประวัติก็คือเป็นเจ้าวาดองค์ที่7ของวัดจักรวรรดิราชาวาสนะครับ เดิมท่านเนี่ยเป็นคนสำเพ็ง มาดูองค์ที่2นะครับเดี๋ยวเรามาดูองค์ที่2กัน องค์ที่2ก็เหมือนกันนะฮะองค์ที่2นี่ฮะ องค์ที่2เห็นไหมฮะ ชัดไหมครับโอ้ยเดี๋ยว มันหลุดนะฮะกล่องมันค่อนข้าง เนี่ยฮะ ฟึบ ชัดไหมฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลย กล้องไม่โฟกัสแป๊บหนึ่งนะ นี่ สวยมากครับ อันนี้ก็เป็นพระท่านเจ้ามาเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะชัดเจนครับ สวยครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์แซ่ยิดนะฮะพิมพ์แซ่ยิดเนี่ยเนื้อนวโลหะนะครับ เป็นรุ่นสมโภชพระอารามหลวง200ปีเหมือนกันนะครับพ.ศ. 2545 สวยงามครับด้านล่างครับ อย่าให้ดูตรงนี้ต่อโค้ดไหมฮะนี่ฮะ จะไม่มีนะครับจะไม่มีเนี่ย สวยมากครับ ให้เห็นเอาสวยๆฮะ องค์สวยงามมากนี่ฮะ นี่ฮะ มือสั่นฮะ นี่ฮะชัดเจนครับสวยงามครับ อันนี้ พิมพ์แซ่ยิดนะครับเนื้อนวโลหะนะฮะรุ่นสมโภชพระอารามหลวง200ปีพ.ศ. 2545 นะครับสวยครับ สวยงามครับนี่อีกองค์หนึ่งครับ จริงๆมันมีหลายรุ่นนะฮะแล้วก็มีหลายพิมพ์ด้วยแล้วก็มีหลายเนื้อนะครับแต่นี่ผมมีเนื้อนวโลหะนะครับ นี่สวยงามนะครับสวยมาก อันถัดมาฮะเนี่ยฮะ เดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอันนี้ก็เป็นพระท่านเจ้ามาเหมือนกันนะครับวัดสามปลื้มฮะพิมพ์แซ่ยิดครับ เหมือนกับองค์เมื่อกี้เลยแต่อันนี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับรุ่นสมโภชพระอารามหลวง200ปี2545เหมือนกันเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง นี่ฮะ เนื้อสำริดครับ อันนี้ก็จะมีราคาสูงกว่า นะครับสวยครับ สวยมากๆแล้วจับนิ่งๆก่อน โอ้ยชมกันไปงามๆเลยครับเนี่ยฮะ นี่ฮะชัดมากครับ มือผมสั่นเนาะ อยากให้เห็นชัดๆครับเนี่ยหามุมก่อนนะ นี่ฮะชัดไหมฮะ นี่ครับ สวยมากครับอันนี้เนื้อสำริดนะครับ พิมพ์แซ่ยิดเหมือนกันนะครับแต่เป็นเนื้อสำริดนะครับ สวยครับ ในการทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ80ปีนะครับเนี่ยฮะตามนี้เลยฮะ นะครับพระพุทธิวงศ์สมุนีบุญมาทีปะธรรมโมเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสนะครับ นั่นก็คือปีที่สร้างก็คือวันที่9มีนาคมนะครับเนี่ยฮะมีบอก9มีนาคม2545นะครับเนี่ย อันนี้ยังไม่เคยเปิดเลยนะจะบอกให้ยังไม่เคยเปิดฮะสวยมากครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังฮะ แกะ ไม่อยากแกะออกฮะนี่ฮะ สวยมาก นี่ฮะ สวยครับ สวยมากเลย อันนี้คือ นี่ครับสวย สวยมากๆ ต้องถอยหน่อยฮะกล้องไม่โฟกัสครับ โฟกัสหน่อยครับนี่ฮะ สวยงามครับชัดเจนครับนี่ฮะ โอเคครับอันนี้คือ แบ่งกันชมครับแบ่งกันชม อันนี้เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดจักรวรรดิราชาวาสหรือวัดสามปลื้มนะครับ แบ่งกันชมไปเมื่อกี้พระท่านเจ้ามานะครับ โอเคครับไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมี พระเครื่องรุ่นไหนมาแบ่งกันชมบ้างเดี๋ยวรอติดตามนะครับสำหรับคนที่ชอบพระเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับอันนี้เราจะสร้างเป็น เหมือนกับ playlist ไว้นะฮะในกลุ่มที่เป็นพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะเป็น EP 1 2 3 ซึ่งจะแบ่งกันชมไปแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะฮะมีเยอะมากครับแต่จะค่อยๆทยอยลงนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ